อะไรห้าร้อยวะ
จ่ายค่าวิทยุเทปห้าร้อยบาท
ยุคนี้แล้วเฮียดู YouTube ไหมเฮีย
ฟัง
ร้อยสี่สิบบาท
พอหรือเปล่านะ หกเอ๊ะ ก็ต้องกู้แม้ขนาดนี้ ต้องกู้เพื่อจ่ายเขาเนี่ยแหละ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเจก็มาเล่นเกมทำ challenge กับน้องๆในออฟฟิศอีกแล้วนะครับเป็นเกมที่คนยุค เก้าสิบ น่าจะรู้จักกันนะครับก็คือเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวละครตัวละครและเกมจะเป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห
เข้าสู่โหมดเกมแล้วนะคะทุกคนกติกาของเราก็คือ
ผู้เล่นทุกคนจะได้รับเงินทุนตั้งต้นคนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อใช้ในการซื้อที่ดินและบ้านภายในเกม โดยราคาการซื้อที่ดินจะถูกระบุอยู่บนโฉนด หากผู้เล่นคนไหนเดินมาตกที่ดินของคนที่มีเจ้าของแล้ว ผู้เล่นคนนั้นจะต้องจ่ายเงินตามราคาที่ระบุไว้ในกระดาน โดยจะมีกติกาพิเศษคือการกู้ยืมเงิน ผู้เล่นสามารถยืมเงินได้ครั้งละไม่เกิน สองพัน บาท และห้ามมีหนี้กับธนาคารเกิน สามพัน บาท ผู้เล่นที่ยืมเงินธนาคารไปสามารถทยอยใช้คืนได้เรื่อยๆ โดยไม่มีการคิดดอกเบี้ยใดๆ โดยเกมนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อผู้เล่นทุกคนเดินผ่านจุดเริ่มต้นทั้งหมดคนละสองรอบ ผู้เล่นคนไหนที่มีเงินและสินทรัพย์รวมกันมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
มาค่ะทุกคนทุกคนก็จะมีหมากคนละคนของเฮียเจจะเป็นสี
อ่า ดำครับ
ชัปเปอร์
เขียวครับสีเขียว
อ่า
ของป้อเนี่ยก็จะเป็นสีแดงและของเอิญสามมินิมอลแน่นอนสีขาวอยู่แล้วนะคะทุกคนเริ่มจากชัปเปอร์ก่อนวนอย่างนี้ไปเลย
อ่า ครับ
let's go
สิบ
เก้าสิบ
มาเข้าคุก
ไป
เข้าคุกอ๋อเข้าคุกก็ต้องอยู่นี่ปะ
ข้าครูต้องอยู่นั่นแล้วก็อดเล่นหนึ่งตาคนต่อไปอย่ามายุ่งธนาคารด้วยเมื่อกี้
อยู่นั่น แปดเจ็ดแปดเยาวราชซื้อดิ
เยาวราชที่ดินหกสิบบาทค่ะอืมไป
อ่าเอาไปครับ
เจ็ดห้าหกเจ็ด
ประตูดวง
มาเข้ามา
ดูดวงเหรอ
เลือกมา ไปเที่ยวเขาใหญ่ใช้จ่ายแปดร้อยบาท
ได้เงินเท่าไหร่นะพันหนึ่ง
เรามันสายแฟชั่นเหรอ
ไม่มีตังค์ก็อยากจะเที่ยว
เข้าธนาคารไป
เอาไป
อันนี้เอามาให้
เฮ้ยเอาไป
ไปต่อไปต่อ
ไป เจ็ด
เที่ยวเจ็ด
ประตูดวง
เอาแล้วไง
หยิบไม่ได้
จ่ายดอกเบี้ยมาสี่ร้อยบาท
เบาเบาเบา
จุกจุกนะครับเนี่ย
ร้อนเปล่า
ที่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ร้อนอยู่ร้อนเงินร้อนเงิน
ร้อนงอนร้อนเงินช็อปเปอร์ต่อ
ไม่เปิด
ช็อปเปอร์ติดคุก
ติดคุกอยู่
โอ้ หกสี่ห้าหกสุโขทัยซื้อสิครับ
ที่ดินร้อยยี่สิบบาทจ้า
ไป
ทำไมเฮียรวยจังอะคะ
โอ้
รวยจังเลย
ได้เลย
โอ้โห ไปไพซานิต้าต้องสู้เขา
เก้า
แปดเก้าภูเก็ต
ภูเก็ตโอ้โห
ซื้อแน่นอน
ร้อยสี่สิบบาท
พอหรือเปล่านะ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นการลงทุน
เออ
สี่สิบ เพื่ออะไรถนน
เออ
อะไรคะ เจ็ดห้าหกเจ็ดเอ้ย
อะไร
เจ๊อีกแล้วอ่ะ
พันหก
พันหกเลยเหรอต้องกู้ไหมขนาดนี้
ต้องกู้เพื่อจ่ายเขาเนี่ยแหละ
กู้เท่าไหร่ดีคะ
ขอดูตังค์ก่อนนะ
มันเหลือเยอะหรอถึงบวก
พันหกอ่ะ
มันเหลือเยอะหรอถึงบวก
พันหกอ่ะ
กู้พันหนึ่งค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
แล้วก็ต้องจ่ายเฮเจใช่ไหมคะเอาไปค่ะเอาไป
โอเคไปไปต่อฮะเออออกจากผมได้ออกจากคุกแล้ว
นี่ไง
เจ็ดเจ็ดห้าหกเจ็ดเฮ้ยหยิบสมบัติ
เฮ้ยข้ามมา
ตั้งตัวตั้งตัวกันหน่อย
วัยรุ่นสร้างนี่เหรอถูกลอตเตอรี่ห้าพันบาทห้าพันเลย Oh my god you so lucky เอาไปเลย
โอ้โห รวย
อย่าตกมาตายนะช็อปเปอร์นะ
แปดเจ็ดแปดประตูดวง
มาครับหมอ
ประตูดวงนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยดี
มันจะเฮงซวยเนาะ
อะไรห้าร้อยวะ
จ่ายค่าวิทยุเทปห้าร้อยบาท
ยุคนี้แล้ว
ยุคนี้แล้วเฮียดู YouTube ไหมเฮีย
จะมาฟังใครโกในวิทยุอีกเหรอ
โอ้โหเก้า
เจ็ดแปดเก้าแกนจอมเพียงวิธีดินละสองพันเท่าไหร่คะที่ดินกู้ซื้อด้วย
โอ้โห ที่ดินสองร้อยห้าสิบบาทกู้สองร้อยไป
กู้สองร้อย
อ่าสองร้อยหมดตูด
บริหารเงินยังไงวะ
หกเจ็ด
อ่า
เจมาติดติดแล้ว
เสียตังค์แน่นอน
เดินกลับไปจุดเริ่มต้นใช่กลับไปจุดเริ่มต้นได้พันหนึ่ง ไปเลย
เดี๋ยวต้องต้องคืนธนาคารไม่ใช่หรอ
เออต้องคืนหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะอ่ากูไม่ให้ ติดอีกหนึ่งร้อยบาทด้วย
โอเค
ไป สามหนึ่งสอง
เฮ้ย
เรามันชอบขับรถเที่ยวอ่ะเนาะ
อ๋อเราต้องพัก
เออต้องพักผ่อน
อยากใช้เงินแล้วอยากใช้เงินแล้ว
นั่งกินส้มตำใช่
หกสี่ห้าหกการประปาเอาซื้อมาซื้อซื้อ
ที่ดินสามร้อยบาทครับผม
โอเคเอาไป
ยังไม่มีสักโฉนดเลย
เรามันเป็นสายมินิมอล
เก็บหอมรอมริบอยู่
ยี่สิบหก
ไม่มีตังค์ซื้อ
โอเค
กู้ได้นะคะอันนี้มันสองร้อยแปดสิบบาท
กู้อีก
กู้เท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบ
กู้ให้เหลือบ้างดิ
กูสักพันหนึ่ง
อ่ะกู้กู้พันหนึ่งก็ได้
ว้าวซ่าเอาไป
ตาใครครับตาเอิญหก
ห้าหกของใครอีก
ใครวะ
ตลาดโบเบ้ไม่ใช่เยาวราชครับ
โอ้เกือบแล้ว
ซื้อไหมซื้อไหม
ซื้อดิอย่างนี้มันต้องซื้อ
ที่ดินหกสิบบาทครับผม
คุ้มอยู่นะ
เห็นไหมเราเป็นสาย
เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้เปิ้ลต้องอยู่อีกหนึ่งตาใช่ไหม
ใช่
Many hours later.
มาเปอร์
ไป
อันนี้จะเราครบจะครบรอบแล้ว
อันนี้เดี๋ยวครบตาสุดท้ายแล้วครับผม
หกครับสี่ห้าหกโอ้
ประตูดวง
ช็อปเปอร์คือเดินไม่โดนที่ดินเลย
แปด
เออ
ไปครับ
มันเล่นของแน่เลย
ไปเที่ยวเขาใหญ่แปดร้อยบาท
ได้เที่ยวแล้วเนี่ยได้เที่ยวอีกแล้ว
อ๋อไปเที่ยวที่เออเรามันสายเที่ยวอะเนาะกันบ้าง
ไปพัทยา
เก็บแล้วได้แปด
หกเจ็ดแปด
เฮ้ย
บาท
ที่สองบาท
ไหนดีวะขอสุดแล้วกันขายรถยนต์ได้กำไรสี่พัน
เฮ้ยบ้าไปแล้วเสียไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่
สิบสอง
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เฮ้ย
ดวงครับผม
นี่เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้พันหนึ่งก่อน
อ่ะ
นี่เลย
แหลมแหลมอย่างนี้ทุจริตถูกปรับสามพัน
ทำอะไรมา
ไปโกงอะไรมา
เราอ่ะซื้อโฉนดอ่ะเยอะอ่ะอ่าตาฉันตาฉันสิบเอ็ดเก้าสิบสิบเอ็ด
อ้าวการประปา
โอ้ยเสียได้ตังค์อีกแล้วอ่ะ
มีบัตรเลยครับ
ถอนใช่ไหม
ทอนครับ
ห้าร้อย
ทอนสิครับทอนสิครับ
เสียจะไม่ทอนแล้ว
ไปฮะสิบแปดเก้าสิบผมตกตัวเอง
แล้วคุณจะซื้อบ้านหรือจะซื้ออะไร
ซื้อครับซื้อซื้อสองหลังบ้านหลังละสองพันผมขอกู้ธนาคารอีกพันหนึ่งแล้วกันครับ
ได้เลยค่ะ
ไปครับบ้านบ้านของผมครับบ้านนะให้บ้านผมด้วย
มาปักเลยครับ
เอ๊มีบ้านที่สุรินทร์มีบ้านที่สุรินทร์
ไปครับสิบสองเอ็ดสิบสองสุโขทัยบ้านตัวเองนี่หว่าซื้อบ้านหนึ่งหลังซื้อสองพันเลยนี่สองหลัง
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้โหตรงนี้พันหกบ้านอีกเท่าไหร่เนี่ยเสียสามพันสี่นี่
กู้กู้ธนาคาร
ขายเปล่าขายเปล่าขายเปล่า
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะขายเท่าไหร่นะ
อันนี้ก็คือยังไงครับขาย
ธนาคารให้มาร้อยสามสิบ
โอ้ หมดตัวซะแล้ว
ไป แล้วจ่ายให้พี่เจ
ใช่
โอ้
โอเครวยแล้วต่อแล้วนะคะ ห้าสามสี่ห้าหีบสมบัติค่ะสวยเหลือเกิน
ขายสร้อยเพชรได้กำไร สามพัน บาท
ไม่มีสร้อยเพชร
คุณเอิญไปวิ่งราวที่ไหนมา
เฮ้ย
ค่ะ แต่คุณไม่มีที่ดินเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะมันเออ
มินิมอล
เน้นเน้นเที่ยว
ต่อไปคัปเปอร์
มาฮะ โอ้สิบเอ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดนครปฐมของผม
คุณก็ไม่ได้สิคุณจะดีใจอะไรคะ
ไม่ผมจะซื้อบ้านผมจะซื้อบ้านผมจะซื้อบ้าน
บ้านหลังละห้าร้อย
ซื้อไปสามหลังไปพันห้าไปไปฮะบ้านสามหลัง
ไม่มีที่วางแล้ว
ไป หกสี่ห้าหก
พักผ่อนอีก
อ๋อก็เลยแวะพักผ่อน
พักผ่อนบ้าง
ให้เงินมันได้
เก้า
เจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
คุณคุณมันเคยเป็นของป้อมั้ง มันเคยเป็นเป็นป้อมั้งมันเคยเป็นเป็นป้อมั้งมันเคยเป็นเป็นป้อมั้ง
มานึกเสียดายเอาตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะป้อนะ เพราะว่าเลือกลงทุนโดยที่ไม่ได้วางแผนให้รอบคอบ แถมการลงทุนในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีการกู้ยืมเงินมาจากธนาคารทำให้สุดท้ายแล้วก็แทบไม่เหลือเงิน และยังเป็นหนี้ธนาคารอีก แต่ถ้าหากในชีวิตจริง เราอยากลงทุนที่มีการวางแผน มีความเสี่ยงน้อย และมีโอกาสสูงที่จะได้เงินเข้ามาในกระเป๋าตัวเอง เจก็มีตัวช่วยให้ทุกคนสามารถเริ่มลงทุนได้ง่ายๆนั่นก็คือ WealthPLUS เป็นบริการตัวช่วยวางแผนลงทุนส่วนตัวบน Kplus ทุกคนที่ใช้ Kplus สามารถเริ่มลงทุนกับ WealthPLUS ได้เลยง่ายๆ ไม่ต้องไปเปิดบัญชีกองทุนที่สาขา และไม่ต้องใช้เอกสารเพิ่มเติม แถมยังใช้เงินเริ่มต้นลงทุนแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ข้อดีของ WealthPLUS คือจะช่วยวางแผนการลงทุนที่เหมาะสมกับเราโดยเฉพาะ คัดสรรกองทุนมาวางแผนให้กับเรา ตามเป้าหมายและระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ทำให้เราไม่ต้องปวดหัวเลือกกองทุนเอง นอกจากนี้ WealthPLUS ยังช่วยดูแลแผนลงทุนของเราอย่างใกล้ชิด ด้วยระบบอัจฉริยะที่คอยแจ้งเตือน ปรับแผนลงทุนให้อัตโนมัติ เพื่อให้แผนลงทุนเหมาะสม กับสภาวะตลาดในตอนนั้นๆ มีโอกาสทำกำไรมากขึ้นและลดโอกาสขาดทุน โดยที่เราไม่ต้องกังวลคอยตามข่าวสาร และสถานการณ์การลงทุนเอง ที่สำคัญ WealthPLUS ยังสะดวกมากๆสำหรับคนที่อยากลงทุนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อโอกาสรับเงินก้อนใหญ่ในอนาคต เพราะเราสามารถตั้งค่าให้ระบบลงทุน เพิ่มให้อัตโนมัติทุกเดือน เริ่มแค่ ห้าร้อย บาทต่อเดือน และจะลงทุนเพิ่มเองเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกัน บอกเลยว่าค่อยๆทยอยลงทุนเพิ่มไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนนี้ในอนาคตมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แน่นอน
ตาเอิญ
เจ็ด
เจ็ด
ห้าหกเจ็ด
เย้เรียบร้อยแล้วไป หนึ่งพัน แล้วก็
จบเกม
จบเกมมาค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้เล่นครบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการคิดสินทรัพย์ของทุกคนทั้งหมด หลังจากที่ทุกคนดูพอเดาได้ไหมคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้มาค่ะ มาค่ะทุกคนและแล้วเราก็ได้ผลผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่มีสินทรัพย์และเงินเยอะที่สุดก็คือ
เย่ เย่
ไม่ใช่คุณ เพราะว่าคุณจ่ายเงินไปเยอะขนาดนั้นไม่น่าใช่นะ คนที่ได้แน่นอนก็ต้องเป็น เสียนั่นเองโอ้โห
ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเกมในวันนี้ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ฝากสปอนเซอร์ด้วยก็คือ K-Bank ถ้าใครอยากลงทุนนะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะฮะ ชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ